เริ่มละ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา หาคำตอบและแสดงวิธีทำนะคะ ต่อจากเรื่องที่เราได้เรียนก่อนที่เราจะปิดเทอมไปค่ะ เริ่มเลยแล้วกันเนาะ ข้อ 1 นะคะ ให้นักเรียนอ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ บริษัทผลิตสินค้า 634,800 ชิ้น ส่งสินค้าไปขายแล้วจำนวนหนึ่ง ยังเหลือสินค้าอยู่ 485,000 ชิ้น บริษัทส่งสินค้าไปขายแล้วกี่ชิ้นค่ะ ทีนี้หนูอ่านโจทย์เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาดูว่าสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า บริษัทส่งสินค้าไปขายแล้วกี่ชิ้น ต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกมา โจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง <coughs> ก็คือบริษัทเนี่ยผลิตสินค้า 634,800 ชิ้น <coughs> ส่งสินค้าขายไปแล้วจำนวนหนึ่ง ยังเหลือสินค้าอยู่ 485,000 ชิ้น สิ่งที่นักเรียนต้องดูก็คือ เขาบอกมาว่า เขาส่งสินค้าไปขายแล้วจำนวนหนึ่ง นี่นะ ส่งสินค้าไปขายแล้วจำนวนหนึ่ง ซึ่งเรารู้ไหมว่าจำนวนหนึ่งคือเท่าไหร่ คือเรายังไม่รู้ว่าจำนวนหนึ่งคือเท่าไหร่ใช่ไหมลูก มันคือสิ่งที่เราจะต้องหา ทีนี้เราก็จะนำไปวาดเป็นผังความคิดนะคะ เขาบอกว่าบริษัทเนี่ยผลิตสินค้า 634,800 ชิ้น คือทั้งหมดแล้วเนี่ยผลิตมา 634,800 ชิ้น นี่คือส่วนทั้งหมดที่เขาผลิตมา เมื่อเขาผลิตมาแล้วเขาบอกต่อว่าสินค้าเนี่ยขายไปแล้วจำนวนหนึ่ง ซึ่งเรารู้ไหมจำนวนหนึ่งคือเท่าไหร่ ไม่รู้ แต่เรารู้แหละว่ามันคือจำนวนนึงอ่ะเราอาจจะต้องหาแล้วแหละว่าจำนวนหนึ่งเนี่ยคือเท่าไหร่ ปึ๊บ ขายไปแล้วจำนวนหนึ่ง ตรงนี้เราก็ใส่มาก่อน เพราะว่ามันคือส่วนที่เขาผลิตมาใช่ไหม ทีนี้เขาบอกว่ายังเหลืออยู่อีก 485,000 ชิ้น นี่คือส่วนที่เขาเหลืออยู่ 485,000 ชิ้น และบริษัทถามเขาถามต่อว่าบริษัทเนี่ยส่งสินค้าขายแล้วกี่ชิ้น ก็คือส่วนตรงนี้เขาขายไปแล้วกี่ชิ้นล่ะ เรารู้ว่าเขาผลิตทั้งหมดเท่านี้ ผลิตทั้งหมด 634,800 ชิ้นนะ เมื่อขายไปแล้วเนี่ย ยังเหลืออยู่ 485,000 ชิ้น เราจะหาได้อย่างไร ก็คือนำสินค้าทั้งหมดที่บริษัทผลิต เอามาหักด้วยสินค้าที่ยังเหลืออยู่เห็นไหมสินค้าที่บริษัทผลิตทั้งหมด หักออกด้วย สินค้าที่ยังเหลืออยู่คำตอบที่ได้เราก็จะได้ว่า ที่ขายไปแล้วจำนวนหนึ่งเนี่ยคือเท่าไหร่ ส่วนที่ขายไปเนี่ยก็คือตรงนี้เราต้องหาใช่ไหม ทีนี้เราก็นำมาเขียนแสดงวิธีทำ ก็เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาทีละบรรทัดนะคะ ก็คือบรรทัดแรกบอกว่าบริษัทผลิตสินค้า 634,800 ชิ้น บรรทัดที่ 2 ส่งสินค้าไปขายแล้วจำนวนหนึ่งยังเหลืออยู่ 485,000 ชิ้น ส่วนบรรทัดที่ 3 คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือบริษัทส่งสินค้าขายไปแล้ว เท่าไหร่ล่ะ อันนี้คือส่วนที่เราต้องหาใช่ไหมว่าเขาขายไปแล้วเท่าไหร่ ก็เอาจากประโยคสัญลักษณ์เนี่ย ลงมาเขียนตรงนี้ และเราก็หาคำตอบ ซึ่งตอนนี้คำตอบที่เราหาได้แล้วนะคะ ก็คือเอาไปคิดในสมุดทดของเรา คำตอบที่หาได้ก็คือ บริษัทส่งสินค้าไปขายแล้ว 149,800 ชิ้นนะคะ เราก็ตอบมาเลยว่าบริษัทส่งสินค้าไปขายแล้ว 149,800 ชิ้นค่ะ จบแล้วนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ต่อไป ข้อที่ 2 อ่านโจทย์พร้อมๆกับครูนะคะ แม่มีเงินฝากอยู่แล้วจำนวนหนึ่ง มีอยู่แล้วจำนวนหนึ่ง ต่อมาฝากเงินเพิ่มอีก 156,000 บาท ทำให้แม่มีเงินทั้งหมด 785,367 บาท เดิมแม่มีเงินฝากในธนาคารเท่าใด อ่านทวนอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ก็คือแม่เนี่ยมีเงินฝากอยู่แล้วจำนวนหนึ่ง มีในธนาคารละจำนวนหนึ่ง แต่เรารู้ไหมว่าจำนวนหนึ่งนี้เท่าไหร่ เรายังไม่รู้ว่าจำนวนหนึ่งคือเท่าไหร่ใช่ไหม อ่ะ ต่อไปเขาบอกว่า ฝากเพิ่มอีก มีอยู่แล้วจำนวนหนึ่งนะ นำมาฝากเพิ่มอีก 156,000 บาท ทำให้มีเงินทั้งหมดก็คือเอาจำนวนหนึ่งกับไอเนี้ย ถ้ามารวมกันแล้วจะทำให้มีเงินทั้งหมด 1 7 เอ้ย 785,367 บาท เดิมแม่มีเงินฝากในธนาคารเท่าใด นี่คือเขาถามว่าแล้วแม่มีเงินฝากในธนาคารเท่าใดล่ะ มาดูก่อนสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าเดิมแม่มีเงินฝากในธนาคารเท่าไหร่ ก็คือนี่ไงจำนวนนึงเนี่ย ตอนแรกเลยที่เขามีอยู่จำนวนหนึ่งคือเท่าไหร่ก็คือเดิมนั่นแหละแม่มีเงินฝากในธนาคารเท่าใด ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถาม เราก็เขียนมาว่าถามอะไรบ้าง ถามว่าแม่มีเงินฝากอยู่ในธนาคารจำนวนหนึ่งต่อมา ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถามสิครูพูดผิดสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ก็คือแม่มีเงินฝากอยู่แล้วจำนวนหนึ่ง ต่อมาฝากเงินเพิ่มอีก 156,000 บาท ทำให้มีเงินทั้งหมด 85,367 บาท อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ ทีนี้เราจะเอาสิ่งที่โจทย์บอกกับสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยมาเขียนเป็นแผนภาพความคิดนะคะ เขาบอกว่าแม่มีเงินฝากอยู่แล้วจำนวนหนึ่ง นี่ไงจำนวนหนึ่งแต่เรายังไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่เราก็วาดมาหนึ่งแท่งนะคะ ต่อมาฝากเพิ่มอีกฝากเพิ่ม ก็เอามาต่อกันจากจำนวนหนึ่งที่เขามีเข้ามาฝากเพิ่มอีก 156,000 บาท นี่คือส่วนที่เขามาฝากเพิ่มใช่ไหมคะ พอฝากเพิ่มเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าทำให้แม่มีเงินทั้งหมด เงินทั้งหมดก็คือนี่ไงหมดนี่เลย หมดนี่เลยคือเงินทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ยทำให้แม่มีเงินทั้งหมด 785,367 บาท นี่คือเงินทั้งหมดนะคะ เดิมแม่มีเงินฝากในธนาคารเท่าใด เขาถามว่าเดิมล่ะแม่มีเงินฝากในธนาคารเท่าไหร่ เขาก็หาส่วนนี้ไง นี่ไง ส่วนตรงนี้หนูเห็นไหมลูก เนี่ยค่ะ ว่าแม่มีเงินฝากอยู่จำนวนนึงเนี่ย ก็คือส่วนเดิมนั่นแหละ แม่มีเงินฝากอยู่ในธนาคารเท่าไหร่คือหาตรงนี้ ทีนี้เราทราบแล้วว่ามีทั้งหมดเท่านี้ มีทั้งหมด 785,367 บาท ฝากมาเพิ่มอีกเท่านี้ 156,000 บาท จะหาส่วนที่ยังขาดหายไป เราก็นำมันมา เอาจำนวนทั้งหมด ลบด้วยจำนวนเงินที่เอามาเพิ่ม ก็จะทำให้ทราบว่าไอ้จำนวนหนึ่งที่เคยมีอยู่เนี่ยมีเท่าไหร่นะคะเราก็นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เนาะ นี่ไงจำนวนทั้งหมดที่มี และหักออกลบออกด้วยเงินที่นำมาฝากเพิ่มนะคะ และนำมาแสดงวิธีทำเขียนวิธีทำก็เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ คือแม่มีเงินฝากอยู่แล้วจำนวนหนึ่งต่อมาฝากเงินเพิ่มอีก 156,000 บาททำให้แม่มีเงินทั้งหมดนี้บรรทัดที่2นะคะ 785,367 บาท ทีนี้บรรทัดที่3ก็คือบรรทัดที่โจทย์ถามค่ะ ว่าเดิมแม่มีเงินฝากอยู่ในธนาคารเท่าไรใช่ไหม เราก็เอาจากประโยคสัญลักษณ์ลงมาเขียนตรงนี้และหาคำตอบเห็นไหมหาคำตอบว่าได้เท่าไหร่ ทีนี้เราหาคำตอบและได้ 629,376 บาท เราจะได้แล้วว่าเดิมแม่มีเงินฝากอยู่ในธนาคารเนี่ย 629,367 บาท โอเค จบไปแล้วนะคะ ข้อที่2ต่อไป ข้อที่3อ่านโจทย์พร้อมกันอีกนะคะ เพื่อที่จะเป็นการทบทวนนะลูกเนาะ ผู้ส่งออกสินค้าเกษตร มีข้าวโพดอยู่จำนวนหนึ่ง เอามาแกะมีข้าวโพดอยู่จำนวนหนึ่ง ก็ยังไม่รู้อยู่เดียว มีจำนวนหนึ่งมันมีเท่าไหร่ใช่ไหม รู้แค่ว่ามันมีอยู่จำนวนหนึ่ง ส่งขายต่างประเทศ 729,043 ตัน ที่เหลือทั้งหมดขายในประเทศ 2,123,476 ตัน เดิมผู้ส่งออกสินค้าเกษตรมีข้าวโพดกี่ตัน เขาบอกว่าผู้ส่งออกสินค้าเกษตรเนี่ยมีข้าวโพดอยู่จำนวนหนึ่งแสดงว่ามันเป็นข้าวโพดทั้งหมดแล้วแหละ ข้าวโพดทั้งหมดเนี่ยเอาไปขายต่างประเทศ 729,043 ตัน และที่เหลือก็เอามาขายมันแบ่งออกเป็น2ส่วนคือไปขายในต่างประเทศแล้วก็ขายในประเทศเนี่ย 2,123,476 ตัน ทีนี้มาดูสิ่งครูอธิบายขนาดนี้แล้วนะสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือเดิมผู้ส่งออกสินค้ามีข้าวโพดกี่ตัน ต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกเขาก็บอกมาว่าผู้ส่งออกเนี่ยมีข้าวโพดอยู่จำนวนหนึ่งนะซึ่งจำนวนหนึ่งเนี่ยส่งออกไปต่างประเทศแล้ว 729,043 ตัน ส่วนไอ้ที่เหลือเนี่ยขายในประเทศเลย 2,123,476 ตัน ทีนี้เราสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยมาเขียนเป็นแผนภาพความคิดนะคะ เรารู้แล้วว่าส่งขายต่างประเทศเนี่ย 729,043 ตันใช่ไหมอันนี้มาดูก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือทั้งหมดก่อนว่าเขาบอกว่ามันมีเดิมเนี่ยมันมีข้าวโพดอยู่จำนวนหนึ่งเรารู้ไหมจำนวนหนึ่งคือเท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่จำนวนไปเรารู้ว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดไอ้แท่งสีฟ้าๆของเราเนี่ยคือข้าวโพดจำนวนหนึ่งซึ่งข้าวโพดจำนวนนี้จำนวนหนึ่งนี้ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนคือส่งขายต่างประเทศไปละ 729,043 ตันและอีกส่วนที่เหลือก็ขายเหมือนกันขายในประเทศ 2,123,476 ตัน ทีนี้เขาถามว่าเดิมผู้ส่งออกสินค้าเกษตรมีข้าวโพดกี่ตันเดิมมีข้าวโพดกี่ตันหนูก็ดูสิว่าเขาไปขายต่างประเทศเท่านี้เอาไปขายในประเทศเท่านี้ทำให้ทั้งหมดเนี่ยมีข้าวโพดทั้งหมดกี่ตันก็เอามันไปทำไมกันเอาไปรวมกันเราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่านำที่ขายต่างประเทศกับที่ขายในประเทศเนี่ยเอามารวมกันนะคะแล้วก็เขียนขั้นตอนแสดงวิธีทำซึ่งวิธีทำก็ไม่ยากก็เขียนสิ่งที่โจทย์บอกมาอย่างที่หนึ่งผู้ส่งออกสินค้ามีข้าวโพดอยู่จำนวนหนึ่งส่งขายต่างประเทศ 729,043 ตันอันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะคะต่อไปอย่างที่สองเขาบอกว่าที่เหลือขายในประเทศ 2,123,476 23,476 ตัน และบรรทัดที่ 3 นะคะ คือสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเดิมผู้ส่งออกสินค้าเกษตรมีข้าวโพดเท่าไหร่ละก็เอาประโยคสัญลักษณ์เนี่ยมาเขียนแล้วก็หาคำตอบใส่คำตอบเข้าไป ซึ่งคำตอบที่เราได้คือ 2,085,000 เอ้ย 2,852,519 ตัน เราก็จะได้แล้วว่า เดิมผู้ส่งออกสินค้าเกษตรเนี่ยมีข้าวโพดทั้งหมด 2,852,519 ตันนะคะ เสร็จแล้ว 1 ข้อ ไอ้หน้านี้นักเรียนต้องจำไว้นะลูก เพราะว่าเราจะต้องเอาไปทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้านี้นะคะ มันจะมีวิธีคิด เขียนประโยคสัญลักษณ์ วิธีทำ แล้วก็คำตอบลงไปนะคะ เราจะทำในแบบฝึกหัดประมาณนี้นะ ต่อไปแถมอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่ 4อ่านโจทย์พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปีที่แล้วพ่อมีรายได้ 245,581 บาท เมื่อรวมกับรายได้ของแม่ทำให้มีเงินรายได้ทั้งหมด 830,236 บาท ปีที่แล้วแม่มีรายได้เท่าไหร่สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ก็จะถามว่า ปีที่แล้วเนี่ยแม่มีรายได้เท่าไหร่ใช่ไหม ต่อไปสิ่งที่โจทย์บอก เขาบอกมาว่า ปีที่แล้วพ่อมีรายได้ 245,581 บาท แล้วยังบอกต่ออีกว่า เมื่อเอามารวมกับปีรายได้ของแม่เนี่ย เอาของพ่อมารวมกับรายได้ของแม่แล้วเนี่ยทำให้มีรายได้ทั้งหมด 830,236 บาท ครูถามหน่อยว่า ไอ้รายได้ของแม่ที่พ่อมารวมเรารู้หรือยัง รายได้ของแม่เนี่ย ยังไม่รู้ แค่เรารู้ว่าเมื่อเอารายได้ของพ่อรวมกับรายได้ของแม่เนี่ยทำให้มีรายได้ทั้งหมด 830,236 บาท ดังนั้นมันคือสิ่งที่เราต้องหาแล้วแหละเพราะว่าเขาถามว่าแม่มีรายได้เท่าไหร่ใช่ไหม ทีนี้เราก็มาวาดเป็นผังความคิด เขาบอกว่าปีที่แล้วพ่อมีรายได้ 245,581 บาท อันนี้คือส่วนที่พ่อมีรายได้ใช่ไหมคะ แท่งสีม่วงๆนี้ ทีนี้เขาบอกว่าเอาของพ่อเนี่ยมารวมกับรายได้ของแม่ใช่ไหมปุ๊บ แต่รายได้ของแม่เรารู้หรือยัง ยังไม่รู้ใช่ไหม เรารู้แค่ว่าเอาพ่อมารวมกับรายได้ของแม่ ซึ่งสองคนนี้เขาเอาสองคนนี้มารวมกัน เนี่ยแท่งยาวๆเนี่ยเอามาต่อกันคือมารวมกันแล้วได้ทั้งหมด 830,236 บาท เอาของพ่อรวมกับของแม่แล้วได้ 830,236 บาท ถามว่าแม่มีรายได้เท่าไหร่ อ้าวเราต้องการหารายได้ของแม่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยเราไม่รู้แต่เรารู้ว่าทั้งหมดมีเท่านี้ เป็นของพ่อไปแล้วเท่านี้ เราจะหาของแม่ได้ยังไง เราก็นำทั้งหมด ที่เขามารวมกัน หักออกด้วยรายได้ของพ่อ ก็จะได้ส่วนที่เหลือก็จะเป็นรายได้ของแม่ ซึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ ก็คือเอา 830,236 ลบด้วย 245,581 พอเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จปุ๊บ เราก็มาเขียนแสดงวิธีทำค่ะ เขียนสิ่งที่โจทย์บอกมาก่อน ว่าปีที่แล้วเนี่ยพ่อมีรายได้ 245,581 และเมื่อรวมกับรายได้ของแม่แล้วเนี่ยทำให้รายได้ทั้งหมดมี 830,236 บาท ดังนั้นบรรทัดที่ 3 ก็จะเป็นบรรทัดสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ คือดังนั้นปีที่แล้วแม่มีรายได้เท่าไหร่ล่ะ เอาจากประโยคสัญลักษณ์มาเขียนตรงนี้ เห็นไหม ปึ๊บ แล้วก็นำไปหาคำตอบลงในสมุดทด ได้คำตอบเท่าไหร่ ตอนนี้เราได้คำตอบแล้วก็คือ 584,655 บาท ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่า ปีที่แล้วเนี่ยแม่มีรายได้ 585,655 บาท โอเค จบไปแล้วทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดู ถ้าเกิดหนูดูแล้วไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วถามครูได้นะคะ การบ้านที่ต้องทำนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำการบ้านในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้าที่ 40 และ 41 ค่ะ หน้าที่ 40 และ 41 ส่งภายในวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคมนะคะ โดยการถ่ายรูปส่งครูมาเนาะ ใครทำเสร็จก่อนให้ส่งก่อนนะคะ ใครเสร็จก่อนวันเสาร์ส่งก่อนได้เลย ไม่ต้องรอวันเสาร์นะคะ เสร็จก่อนส่งเลย วิธีการหนูที่หนูต้องทำก็คือ หนูเห็นตรงคำว่าวิธีคิดนี้ไหม ที่ครูวงอยู่ตอนนี้ ให้ก็หนูวาดแท่งไป วาดแท่งเสร็จปุ๊บ อย่างเช่นข้อที่ 1 นี้เขาบอกว่าเกษตรกรขายข้าวได้ 250,000 บาท เมื่อรวมกับรายได้จากการขายปศุสัตว์ อันนี้ก็เป็นแท่งของเกษตรกรใช่ไหม ปึ๊บ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน นี่เป็นแท่งของเกษตรกรใช่ไหม อันนี้ขายข้าวได้ 250,000 อันนี้คือที่เขาขายข้าวได้ และทีนี้เขาเอามารวมกับรายได้ของปศุสัตว์ใช่ไหม ก็มารวมกับปศุสัตว์ เมื่อรวมกับปศุสัตว์แล้วทำให้มีรายได้ทั้งหมดเท่านี้ เขาถามหาว่า แล้วเกษตรกรมีรายได้จากปศุสัตว์เท่าไหร่คือหาส่วนนี้ใช่ไหม หนูก็ต้องเอาทั้งหมดมาทำอะไรกับตรงนี้ เอามาลบกัน และหนูก็เขียนในประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีทำ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูเห็นไหม ทำเหมือนหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้ทำมา 4 ข้อนะคะ ส่งภายในวันเสาร์ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ